ขึ้นอยู่ใกล้นี่ครับ แต่มัน มันครับ อู้ ท่านได้ยิงบ่ล่ะอยู่ลึกแท้ ไม่แต่แนวของเว้ยพาก็ได้ อู้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาตัวหนึงแล้วครับ เปิดกล้องบ่ติดครับ เปิดกล้องบ่ติดเมื่อกี้นะมันห่อนบ่กล้องมันห่อนบ่ นี่ครับตัวน้อยตัวนึงครับ น่าจะ ใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึง ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับมายิงปลาอยู่หมายคลองหลังบ้านที่เราเด้อครับเด้อ ครับ มื้อนี้ก็อยู่ไอ้ จุดไม้ครับเหนือต้นบักเดือต้นเก่าเมื่อวานขึ้นมาอยู่ หน่อยนึงครับ ยืดเนื้อเนื้อกันขึ้นมาหน่อยนึง ตอนเข้ามากับพ่อปลานิ้นอยู่ครับแต่ยิงบ่ทัน กำลังจัดหม่องยิงอยู่ ต้นบักเดือน้อยครับต้นนี้ กำลังจัดหม่อง ไว้ปืนไว้ผาอยู่ ยิงบ่ทันครับปลานิ้น ขึ้นอยู่ใกล้นี่ครับ แต่มัน มันครับ อู้ ท่านได้ยิงบ่ล่ะอยู่ลึกแท้ ไม่แต่แนวของเว้ยผาก็ได้ อู้ ขาม โอ้ขาม ขามเบิด โอ้ หมองยิงกับพอดี ขามเบิดครับ ก็มาตามรุ่นมั้งครับสิมานบ่มื้อนี้ แต่ที่แน่ๆบ่ถึกแล้วบาทนึง เอ้า มันไว้ถึกอยู่ตินะ สายขึ้นแล่นไปจังซั่น เอาถือครับถือเสย ยังถืออยู่ครับ บ่บ่ถือไหม ถือเสยเหรอ อุ้ย นี่ครับ ปลา คือตัวน้อยแท้ อืม นี่ครับเอาปลาก่อน นึกว่าบ่ถือครับ นึกว่าบ่ถือเสย โอ้ยปลาคือตัวน้อยแท้ อุ้ย หลุดไปแล้วบ่ อืม ลูกผากระติดปะเนี่ย โอ้ยขึ้นมา โอ้ ยิงตัวหนึ่งสี่ตัวหนึ่ง มาสี่ตัวเมื่อกี้นี่ ตัวก็สีซ้ำๆกันนี่แหละครับ นี่ครับ หันมาแล้ว เต็มเลย นึกว่าบ่ถือ สายเลน โอเคครับตามรุ่นต่อครับเดี๋ยวเอาลูกพาก่อน เอายาก ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เงียบแล้วครับ ยืนเฝ้ายืนทาจนเหยียบกิ่งไม้ <coughs> ยืนเหยียบกิ่งไม้จน เจ็บพื้นตีนไปแล้วครับ คือสิได้ยิงบัดเดียวเท่านั้นแหละครับ เงียบเลยบ่มีป่ามาเลยฝูงมันจักไปไส มันเป็นแต่มีปลาคอขึ้นเด้อครับแถวๆนี้ แต่ก็บ่พอครับปลาเน้นก็ได้ยิงบัดเดียว หายเบิดฝูงเลย ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กันครับ พอกันจุดไหมครับ ครับก็มาเบิ่งอยู่จุดต้นบักลิ้นจีนี่จาก พักเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้พักเข้ามาหลายเป็นปีแล้วมั้งนี่ แต่ว่าส่วนตัวผมนี่เขามาอยู่ครับแต่มันบ่พอปลา บ่พอจักมือครับไม้นี่ ไม้ก็สวยครับ มีเครือผักบุ้งแล้วครับมีพวกเศษไม้เศษใบไม้ หล่นลงมาเต็มเลย เป็นแต่มีปลามาอยู่อยู่ครับ กำลุนเบิ่งครับ แต่ก่อนมันอาจสิบ่มีปลาแต่มื้อนี้มันอาจสิมีเพื่อมันครับ เพื่อมันก็ได้เนาะ ทำรุ่นกันครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ เปิดกล้องบ่ติดครับ เปิดกล้องบ่ติดเมื่อกี้นะมันห่อนบ่กล้องมันห่อนบ่ นี่ครับตัวน้อยตัวหนึ่งครับ น่าจะ ใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึง ครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับยิงอยู่กับฝั่งนั้น ไม้ตัวลิจีครับ กล้องผมกดบ่เปิดบ่ติดเสย โอ้ยเสียดายช็อตยิงช็อตสวยๆเลยเมื่อกี้นี่ ยิงอยู่ตั้งลึกเนาะ กดใต้ท้อง ว่าแม่น หนึ่งช่วงตัว ครับตามต่อครับ เก็บปลาตัวนี้รุ่นเบื้องต่อ มาแล้วครับแต้มสอง มันมันครับ